สวัสดีครับ สมอลเรปครับ มาหายามกัดหนูครับ ดักไว้5หลังครับอยู่นี่ครับ เมื่อกี้นี่ก็ดัก ก่อนจะยามนี่มาดักไว้2หลังครับ อีก5หลังยังไม่ได้ยามนะครับแล้วก็ดักไว้ ไกลๆนู้นนะครับ3หลังครับ2หลังอยู่ใกล้กันแล้วอีกหลังนึงอยู่ไกลครับ อยู่นี่ทุ่งนาครับ มี5หลังครับ ผมก็ใส่ไว้เมื่อกี้2หลังครับ7หลังครับ ไม่มีรูเลยพี่น้อง ดูทางหนูทางพรครับ ลมแรงหน่อยนะพี่น้อง เดาไม่ออกครับทางหนูทางพรครับวางเลยครับ รู้ตรงไหนแล้วกับ หากลับไม่เจอพี่น้อง โอ้โดนพี่น้องหลังแรกก็โดนนะครับ หนูเล็กหนูใหญ่ไม่รู้ โอ้หนูเล็กพี่น้อง โดนหนูเล็กพี่น้อง โดนหนูเล็กพี่น้อง นี่ หนูเล็กมาติดก่อนครับ หนูน้อยติดก่อนพี่น้อง นี่ครับหนูเล็กมาติดก่อนครับ แถวนี้มีหลังพี่น้อง ตรงไหนครับ ยังไม่มา นี่หลังนึงไม่มา หากลับไม่เจอพี่น้อง จะอยู่ตรงไหนเด้อจะมีกลับ หน้าตรงนี้พี่น้อง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้หนูหน่อยเลยพี่น้อง โอ้ หนูน้อยเยอะพี่น้อง นี่ครับ นะครับ โอ้เข้ากี่ใต้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ รุ่นเดียวกันเลยครับ เออ นี่ตัวนึง <laughs> รุ่นเดียวกันเลยครับ หนูหน่อย เฮ้ย หนูเล็กเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หลังมันจะอยู่แถวนี้ โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้อง ติดแล้วครับติดแล้วครับ หมดใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามใกล้กันนะครับ นี่ครับ โอ้โหพี่น้อง ลุ่มเลยครับ นี่พี่น้อง นี่ครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูครับ นี่ครับ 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 นี่ครับตรงไซส์นี่ครับ โอ้โหเลอะหมดเลยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวค่อยล้างเอาครับ เดี๋ยวนี้หลังนะครับ หลังนี้ไม่มาพี่ ไม่มาครับ นี่สามตัวพี่น้อง นี่ นี่ครับ ดักไว้5หลังครับแต่ ก่อนสัญญาผมดักเพิ่มไป2หลังครับเป็น7หลังครับ นี่ครับ3แต้มครับ อีก2หลังอยู่ไกลครับ ไม้นึงอยู่คู่กันแล้วก็อีกไม้นึงอยู่ เดียวๆนะครับ นี่ครับ ดู ไว้พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับน้องครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าตอนยาม คืนนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับสมอลเล็กครับ ยามหลังที่ ดักไว้เมื่อคืนครับ2หลังครับ ดักก่อนจะยาม5หลังนะครับ ดูไหมครับจะมีหนูไหมครับ เราเดาดูครับ ดูตรงไหนพี่น้อง เห็นรอยนิดๆไม่รู้รอยอะไรพี่น้อง เสี่ยงวางดูครับ ไม่มา ดูอีกหลังนึงครับ ดักไว้หลังแรกเลยเมื่อวานนี้ น่าจะมีลุ้นครับ มันเหมือนรอยหนูเล็บนี่นะ เราเข้ามาดักกันแล้วครับดักรอยเก่าครับ เราทำงานเราไม่มีเวลาครับ มีลุ้นครับ ลุ้นลุ้นลุ้น กัดตกอยู่ข้างล่างนะ รอยเละๆครับ รอยหญ้าเละๆครับโดนครับโดนโดนโดน พี่น้อง หนักอย่างมีความหวังครับตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้โหนี่พี่น้อง อยู่นี่ครับ นี่พี่น้อง เข้าตัวเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มัดไปนี่ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ วางไว้นี่ครับ วางกลับไว้นี่ครับ ดูนี่ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่หนึ่งตัวครับตัวใหญ่ครับ เมื่อคืนก็ได้ไป3ครับ ถือว่าหมานแล้วพี่น้อง เรากลับไม่ถึง15หลังครับ ไปเข้าไปดูหลังเขาอยู่บนนู้นครับ แล้วก็ขับไปรถไปอีก ขับรถไปอีกประมาณกิโลนึงครับ หลังท้ายครับ ดูหลังครับ ได้กลับไว้11หลังครับพี่น้อง ได้หนูละ5ตัวเมื่อคืน2คืนเหลือ8หลังครับกับเช้านี้ครับ นี่เหลือ หลังรองสุดท้ายครับหลังสุดท้ายอยู่นู้นครับ ไปกิโลนึงครับ คืนนี้ เก็บไปแล้วครับอันหลังได้หนู3ตัวนะครับ หลังนี้ก็มีความหวังอยู่ครับ มีรอยอยู่เนาะ ซ้ำรอยเก่าเขา นู่นจะหนูเล็กหนูใหญ่ครับ โอ้ไม่มาพี่น้อง มีรอยหนูวิ่งอยู่ ไม่มาครับ หนูเล็กวะ วางผิดที่ อ่ะน้องหลังสุดท้ายครับ ดูหลังสุดท้ายพี่น้อง เห็นรอยนิดเดียวไม่รู้รอยอะไรพี่น้อง วางที่ใต้ไว้ครับ ไม่มั่นใจแล้วพี่น้องวางทิ้งไว้เลยครับ ไหนๆก็มาแล้วก็เลยวางทิ้งไว้ครับ ไม่มั่นใจ รอยนิดเดียว ตรงไหนล่ะ ไม่มี ไม่มาครับ ไม่น่าใช่รอยหนู ไปพี่น้องหมดแล้วครับเดี๋ยวสรุปยอดจบ น่าสรุปยอดพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่เลยครับ สองตัวครับ เช้านี้ คืนนี้3ครับ กับ11หลังครับ กับ11หลังครับ11หลังครับหมานอยู่ครับ เปิดฤดูกาลครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ